ในพื้นที่สูงที่ห่างไกลผู้คน มีชาวไทยภูเขาที่ใช้ชีวิตตามอัตภาพ วิถีชีวิตในแต่ละวันต่างก็พึ่งพาธรรมชาติ และภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่สั่งสมกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษเป็นส่วนใหญ่ รวมไปถึงการดูแลสุขภาพอนามัยของชุมชนด้วยเช่นกัน แต่ก็ใช่ว่าพี่น้องชาวไทยภูเขาจะปิดกั้นไม่รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาสู่วิถีชีวิตของพวกเขานะคะ อย่างเช่นที่บ้านมะโอโคะตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางจังหวัดตากแห่งนี้ ก็ได้มีการผสานวิถีพื้นบ้าน เข้ากับวิวัฒนาการสมัยใหม่ ซึ่งก็คือการผดุงครรภ์แบบโบราณ กับการแพทย์สมัยใหม่นั่นเองค่ะ
ก็คือสภาพโดยบริบทของพื้นที่บ้านมะโอโคเนี่ยนะคะเขาจะเป็นหมู่บ้านยามชายแดน ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยอุ้มผางเราเนี่ยจะมีกองกำลังที่ไม่ทราบฝ่ายนะคะ เข้ามาไม่มีหน่วยงานราชการหรือว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบด้านสุขภาพหรือความปลอดภัยตรงนี้ มาตั้งอยู่ ซึ่งตรงนี้ทำให้ความยากลำบากของประชาชนในถิ่นนี้นะคะ ได้รับผลกระทบในเรื่องของสุขภาพนะคะ ทั้งในเรื่องของอนามัยแม่และเด็กและเรื่องสุขภาพด้านอื่นๆ
แต่ในบางขั้นตอนหรือบางสถานการณ์ก็ต้องมีการพึ่งพาความรู้และวิธีการของแพทย์ยุคปัจจุบัน เพื่อให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ซึ่งตรงนี้เองภาครัฐจึงยื่นมือเข้ามาช่วยในการให้ความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับความจำเป็นที่หมอตำแยจะต้องเรียนรู้การแพทย์แผนปัจจุบัน พร้อมทั้งให้การฝึกฝนทักษะในการใช้อุปกรณ์ในการทำคลอดที่ได้รับจากโรงพยาบาล เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อของแม่ และลดอัตราการเสียชีวิตของทารกจากการคลอดนั่นเองค่ะ
แนวคิดของเราก็คือลูกเกิดรอดแม่ปลอดภัยนะคะ ตรงนี้เราก็พยายามหา บุคลากรที่ในพื้นที่ที่พอมีศักยภาพอยู่ก็คือหมอตำแยในพื้นที่ พอเราได้จำนวนตรงนี้เราก็เริ่มคิดนวัตกรรมในเรื่องของกระเป๋านะคะ ในเรื่องของกระเป๋าทำคลอดเพื่อสนับสนุนในเรื่องของปัญหาที่ว่าหมอตำแยไม่มีเครื่องมือทำคลอด แล้วก็ใช้เทคนิคการคลอดที่ไม่ถูก ลักษณะนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่เราได้สนับสนุนเป็นโครงการที่2ก็คือในเรื่องของการผลิตสื่อนะคะซึ่งจริงๆแล้วหมอตำแยจะต้องมีความรู้ในการดูแลตั้งแต่เริ่มตั้งท้องคลอดแล้วก็หลังคลอดจนกระทั่งเด็กถึง6 ขวบเนี่ยคือเลี้ยงดูยังไงให้เด็กมีคุณภาพเราก็เริ่มผลิตสื่อตัวนี้ขึ้นโดยให้หมอตำแยเนี่ยมาเรียนรู้ในเรื่องของการแนะนำนะคะ ให้กับแม่และเด็กที่อยู่ในพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้คือถ้าให้ถูกต้องตรงนี้คิดว่าการพัฒนาศักยภาพหมอตำแยตรงนี้มีผลในเรื่องของสุขภาพอนามัยของคนในพื้นที่เนี่ยอย่างยิ่งนะคะ
คุณผู้ชมคะ ความรู้จากภูมิปัญญาชาวบ้าน และการแพทย์สมัยใหม่นั้นล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ทั้งสิ้นค่ะ ยิ่งถ้ารู้จักนำมาบูรณาการเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ก็จะช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตของแม่และเด็ก ดังคำกล่าวที่ว่า ลูกเกิดรอดแม่ปลอดภัยนั่นเองค่ะ